สวัสดีครับ นอกเหนือไปจากที่ทางคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์จะมีศูนย์วิจัยนวัตกรรมรัฐศาสตร์แล้วนะครับ เรายังมีฝ่ายวิจัยที่คอยดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการตีพิมพ์สิ่งพิมพ์วารสารรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ และเราก็ยังมีกิจกรรม Research Seminar Series ในตลอดปีพุทธศักราช 2564 ยาวลงถึงตลอดปีพุทธศักราช 2565 ครับ กิจกรรมที่เราจะจัด Research Seminar Series เนี่ยมาจากกิจกรรมที่เราได้ลองทำกลุ่มของความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาการของอาจารย์ในคณะนะครับ เราพบว่าคณาจารย์ในคณะของเราเมื่อย้อนหลังกลับไปประมาณ 5 ปีแล้วเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการทำวิจัยทั้งเรื่องของนะครับ Transitional Local Government Local Innovation Digitalization and Innovation Public Management Citizenship and Democratization Regionalism and Regionalization นะครับ Human Security and Global Governance และหัวข้อ ASEAN and Indo-Pacific Region หัวข้อพวกนี้เป็นหัวข้อที่คณาจารย์ของพวกเราทำวิจัยมาโดยตลอดนะครับ ในช่วงปีนี้จนถึงปีหน้า เราจึงคิดว่าน่าจะมีการจัดกิจกรรมที่จะช่วยเผยแพร่องค์ความรู้นะครับจากงานวิจัยของอาจารย์ ไปสู่สาธารณะผ่านกิจกรรมออนไลน์นะครับ ซึ่งอาจารย์ทั้งหลายก็จะมาแชร์ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญที่ตัวเองมี ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้จากคณะรัฐศาสตร์ของเราไปสู่สาธารณะ และ2เพื่อทำให้เห็นว่าคณะรัฐศาสตร์ของเรานั้นยังสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะตอบโจทย์ปัญหาต่างๆ ทางสังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประชาธิปไตย พลเมือง นวัตกรรมชุมชน นวัตกรรมสังคมนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจของศูนย์นวัตกรรมรัฐศาสตร์นะครับ แล้วก็คอยติดตามกิจกรรม Research Seminar Series ของพวกเราได้ตลอดทั้งปีนี้ ขอบคุณครับ